อันนี้ฟังเป็นปันนะนี่นะอันนี้ถูกอันนี้แปดร้อยว่ะ
เล็กอย่างเหรอไม่
ยี่สิบแก้วเนี่ยห้าห้ากว่านะห้ากว่า น่ะตัวน่ะ
อ๋อเหล็กดิด
เออดิด
เหล็กดิดอันนี้เป็นเหล็ก
เออ อันนี้
ดิดนะครับดิดดิดเบรกของรถมอเตอร์ไซค์นะครับนี่ครับ
เออ อันนี้แปดร้อยแปดร้อย
อันนี้เล่มกี่บาทครับ แปดร้อยนะครับ ความหนาครับ
ผม
โอ้เหล็กดีดนี่ก็แปลงได้เนอะคม
ผม
คมนะครับ อันนี้นะครับ
ฮะ
อันนี้เล่มเล่มกี่บาท
อันนั้นสองร้อย
สองร้อยนี่สองร้อยนะครับ อันนี้เป็นเหล็กยังน้อย
ฮะ
นี่เป็นเหล็ก
ไปเลย
เหล็กใบเลื่อย
อืมไปเลย ไปเลยอย่างดี
อ๋อ แล้ววงนี่เหรอครับ
อันนี้มันมาเยอะอะธรรมชาติอะ
ใบเลื่อยยังนะ
ไปเลยบงบงบงเลยตัดง่ายเนี่ยกะ
อ๋อใบเลื่อยตัดหญ้าเนาะอันนี้เป็นเหล็กแหนบเนาะ
อันนี้เล็กแนบ นี่แนบ
อีโต้ครับ
โตนี่แนบ
นี่เอาไว้ซับซับกระดูกซับอย่างเนาะอันนี้ก็เหมือนกันเนาะ
อันนี้ใบไผ่ อืม นี่ อันนี้สิอันนี้สามร้อย
นี่นะครับ อันนี้สามร้อยบาทนะครับ
อันนี้อันนี้ห้าร้อยอันนี้เล็กแนบ
เป็น เป็นนี่เป็นใบเลื่อยเนาะ
อืม
นี่ก็ใบเลื่อย ใบเลื่อยวงเดือนอย่างนี้ก็ทำใจก็ฮะ
ใช่ละเลยสั่งมากอ่ะ
อันนี้เป็นเหล็กเหล็กนี่แปลกนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเราฟันหัวหอนเลย
ไม่ใช่ว่าแปลกอันนี้เป็น ดีดเบรกของรถมอเตอร์ไซค์นะครับเอามาตีครับ
ไม่ฟัน
อันเล่มเล่มกี่บาทแล้วครับน้อยแปดร้อยเนาะ
ฮะ เป็นร้อย
อันนี้กี่บาทครับ
อันนี้ห้าร้อย
นี่ นี่ห้าร้อยนะครับ โต๊ะ นี่ครับเพิ่นจะขายนะครับ ช่างครับช่างซ้อแม่จันนะครับอำเภอแม่จันเชียงรายนะครับ สนใจเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรไว้นะครับโทรมาติดต่อผมคนนี้ครับ ผมมีหน้าที่ไทย เพื่อเปิดอย่างเดียวนะครับ รายละเอียดก็บอกหู้นะครับ มีอิโต้ อันเล่มกี่บาทแล้วครับ
นี่สองร้อย
สองร้อย
อืม
นี่สองร้อยนะครับนี่ กายังติดนี่ครับกาไปเลยนะครับ เค เอ็ม เค คมเหมือนกันนะครับนี่ครับ อืมคมครับ คมหมดนะครับ อันนี้นะครับ ห้าร้อย
อันนี้สี่ร้อยตัว
สี่ร้อย พร้อมด้ามหมดนะครับ นี่เล็กแหนบเล็กแหนบ เล็กแหนบ นี่ใบเลื่อยใบเลื่อยใบเลื่อยนี่ดีดครับเล็กดีด ดีดดีดเบรกครับ สวยงามไปผมอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับ ราคาแบบแพงครับนี่ครับพร้อมใช้งานนะครับ สองร้อย งามเป็นอย่างนะครับ ผลลักมีดครับ
นี่ครับป่าไม้มาให้ป่าไม้
เดี๋ยวไปดูฟันตาไม้ครับอีโต้ครับอีโต้ฟันตาไม้ อีโต้มันต้องฟันได้ทุกอย่างครับกระดูก นะครับ ตาไม้ครับไม่บงป่านะครับ ใช้งานได้นะครับ คมบอกคมของเขาไม่ต้องไปฝนอีกทีนะครับจะคือคม มีดคมออกได้นะครับนั่นมันต้องนี่แหละ มันต้องนี่แหละ นี่ครับ สาธิตการฟันตาไม้ปอนะครับ
ลองลองได้หมด
นี่น้อยถ้าเอามีดนี่ก็ต้องเอามีดบางๆนี่ก็ครับนี่กระดาษอะ ใช้งานได้จริงนะครับคมนะครับ คมมีดนะครับ จะขึ้นคมออกได้ก็ไปฝน
มันได้
เองทีนะครับ เอาทรงอี้นะ น้อย
นะ
เอาทรงอี้นะด้ามมีดของผมนะเนี่ยนี่ก็งามเหมือนกัน อยากเอามันมันมันตัวอ่าครับต้องตัวทรงทรงมันกัน
เงี้ยเนาะเนี่ยอืม อืม
ครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทร ช่างตีมีดไว้นะครับ โทรถามติดต่อครับรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับ
มันก็ฟันได้หมดเนี่ย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
มาลองนะมาลองฟันได้ฟันได้นะ
<laughs>